นี่เส้นนั้นคือสีขาว เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ สีกะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมพบสุข channel ในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ไปซื้อจักรโพ้ง ห้า เส้นนะครับ เพื่อมาลงลายผลิต ที่ผม ตั้งใจจะทำขึ้น ในนามกลุ่มแปรรูปผ้าบ้านหนองคล้า ในวันนี้เราก็จะไป ในตัวเมือง นครราชสีมากัน เมื่อไปถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็ ลืมถ่าย วิดีโอนะขณะ คุยกับเจ้าของร้าน มัวแต่ ซื้อของเลือกซื้อของนะครับ แล้วก็ดู อุปกรณ์ในการเย็บ ทีนี้ผมก็ได้ซื้อมาแล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาถึงบ้าน เดี๋ยวเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ก็ค่อยมาดูว่า การเริ่มต้นงานนะครับ มันเริ่มต้น เป็นอย่างไรแล้วก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไปอย่างไรนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ในการทำวิดีโอ เกี่ยวกับ กลุ่มแปรรูปผ้าบ้านหนองคล้านี้ก็เพื่อที่จะให้เห็นว่า เราหรือว่ากลุ่ม ต่างๆ ที่ได้จะตั้งขึ้น ต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็จะเอาวิธีการของโรงงานอุตสาหกรรม ที่ผมเคยได้ทำแหละเอามา ใช้ เนื่องจาก ผมคิดว่า ในวิกฤต ของยุคโควิด สิบเก้า นี้นะครับ เห็น อาชีพค้าขายอาชีพต่างๆที่ต้องติดต่อประสานงาน ก็ได้รับผลกระทบ แล้วผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะการเย็บงานหรือการเย็บผ้าแล้วเอามาทำที่บ้านรวมกลุ่มกัน สองสาม คนขึ้นไปอย่างเงี้ย มัน ค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยเป็นอย่างสูง ดังนั้นผมก็ มีความรู้และประสบการณ์ด้านนี้ ก็เลยอยากจะนำเอามาใช้แล้วก็นำมาเผย แผ่ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า เนี่ย การทำงานเป็นระบบการทำงานในไลน์ผลิต มันก็จะมีวิธีการอะไรบ้างต้องดำเนินการอย่างไร และผลออกมามันจะเป็นในรูปแบบไหนสุดท้ายแล้ว นะครับ ผมก็ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ คอยติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะได้นำเสนอในคลิปต่างๆ เพื่อ กลุ่มใดสนใจในวิธีการของผมก็สามารถติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็อยากให้ในทุกๆกลุ่มสามารถยืนหยัดอยู่ได้ แล้วก็มีงานทำมีรายได้อยู่ที่บ้านเล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่าเป็นรายได้เข้ามา ในทุกวันในทุกเดือน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ